สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมก๊อฟ54วัฒน์กันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้เราอยู่กับรถครอบครัวอเนกประสงค์อีกแล้วนะฮะแต่อยู่กับเจ้า Honda CR-V นะผมคันนี้เนี่ยเป็น Honda CR-V Genereation ที่ 5 เครื่องยนต์ Diesel 1.6 ลิตร i-DTEC Turbo Diesel นั่นแหละนะครับผมต้องบอกก่อนนะคันนี้เนี่ยเป็นเบาะนั่ง 3 แถวน่าใช้มากๆภายในสวยมากๆแล้วก็สีสันโดยรอบนี่ทางเรา54นิวัฒน์เราได้ขัดสีเคลือบสีให้แล้วนะฮะและที่สำคัญนะผมท่านใดที่สนใจคันนี้นะเราแถมประกันเครื่องเกียร์ระบบส่วนควบต่างๆ ECU นะฮะให้2ปีเลย2ปีเต็มเลยนะครับผมเดี๋ยวท่านใดสนใจนะผมติดตามรับชมมาในคลิปได้เลยครับ เพื่อไม่เสียเวลานะผมก็มาฟังรายละเอียดกันเลยนะครับผมคันนี้ฮะ Honda CR-V G5 นะครับผมเครื่องยนต์ 1.6 ลิตร i-DTEC Diesel Turbo นะผมรหัสรุ่นตัว E นะครับผมเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ 3 แถว 7 ที่นั่งนะครับผมปีของเขาปี 2017 จดทะเบียน 2018 นะครับผมเลขไมล์ที่ใช้งานไป 119,000 กิโลนะครับผมอุปกรณ์ที่ติดรถมามีคู่มือการใช้ Book Service ที่มีประวัติเข้าศูนย์จากเจ้าของเดิมด้วยนะฮะกุญแจ 1 ดอกนะครับผมและคันนี้นะผมราคาณตอนนี้นะฮะอยู่ที่ 990,000 บาทไม่ถึง 1 ล้านบาทแล้วสำหรับ CR-V เครื่องดีเซลขับเคลื่อน 2 ล้อราคาน่าสนใจมากตอนนี้ไม่ถึงล้านแล้วนะครับผม 990,000 บาทเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆและที่สำคัญทาง54นิวัฒน์เราแถมประกันเครื่องเกียร์ ECU นะครับผมระบบไฟอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกันนะ2 ปีหรือ 20,000 กิโลนะผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะผมเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับเบอร์ติดต่อก็ 0901011019 นะครับผมทีนี้เรามาดูความสวยงามภายนอกภายในดีกว่าเพราะว่าคันนี้ทาง54ว่าเราเก็บงานเก็บรายละเอียดไปหมดแล้วนะฮะเริ่มจากที่ภายนอกกันก่อนนะผมภายนอกของคันนี้นะผมแน่นอนว่าเป็น Honda CR-V Gen ใหม่นะผมคุณจะได้ไฟหน้า LED แต่จะไม่ได้ตัวท็อปเหมือนตัวขับเคลื่อน4ล้อในรุ่นนี้นะ Gen 5 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเบนซินหรือดีเซลนะผมใช้ออปชันเดียวกันนะขับเคลื่อน2ล้อก็ใช้ออปชันเดียวกันขับเคลื่อน4ล้อก็ใช้ออปชันเดียวกันอย่างคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องดีเซลขับเคลื่อน2ล้อไฟหน้าเป็น LED เป็น Full LED มี Daytime นะฮะแต่ไม่มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติเหมือนรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเขาอันนี้โดนตัดออกไปนะผมไม่ว่าคุณจะซื้อเครื่องยนต์เบนซินหรือเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อคุณจะได้แบบเดียวกันนะครับผมในส่วนของไฟหน้าเนาะในส่วนของกระจังหน้าเป็นกระจังโครเมียมตกแต่งด้วยสีดำเงาด้านล่างสวยงามนะผมไม่มีในส่วนของ Radar Sensing แน่นอนมันยังไม่ Minor Change นะฮะ Honda Sensing ไม่มี Adaptive Cruise ไม่มีนะครับผมในโมเดลนี้นะฮะแต่ว่ากระจังหน้าของเขาก็ดูสวยงามดูสปอร์ตดีนะผมถัดลงมาที่กันชนนะฮะก็จะมีไฟตัดหมอกที่เป็น LED นะอันนี้จะแตกต่างจากเครื่องยนต์เบนซินเครื่องยนต์เบนซินเขาจะได้เป็นไฟตัดหมอกแบบหลอดนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจะเป็นไฟตัดหมอกแบบ LED ทรงยาวๆแบบนี้นะผมก็ดูเท่อีกแบบนึงนะมันก็ดูสวยดีนะผมแล้วก็กันชนก็ออกแบบให้ดูแบบเหมาะกับคุณผู้ชายนะผม Family Man อะไรพวกนี้นะฮะมันก็ดูเฟี้ยวดีนะผมสำหรับรถ SUV สมัยใหม่เนาะนะทีนี้เรามาดูด้านข้างนะครับผม ด้านข้างของเขานะฮะสวมใส่ล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับเป็นลาย 5 ก้านแบบนี้นะผมแต่ถ้าเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อจะเป็นลาย 3 ก้านคู่นะครับผมมันจะเป็นตัว U นะ3ก้านคู่นะฮะแต่ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อจะได้เป็นขอบ 17 นะครับผมเป็น 5 ก้านสีดำตัดปัดหน้าเงานะครับผมและคันนี้เนี่ยยางที่สวมใส่อยู่เป็นยางติดรถมาเป็นยางปี 2017 นะครับผมก็ท่านใดที่สนใจนะผมก็แนะนำกันตามตรงเลยนะสนใจคันนี้ออกรถไปเปลี่ยนยางนะครับผมมันก็จะช่วยในส่วนของการ save นะฮะในส่วนของความปลอดภัยนะครับผมก็ถือว่าอันนี้ก็บอกกล่าวกันตามตรงเลยนะครับผม ถัดขึ้นมาด้านบนนะฮะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวแต่ไม่มี Honda Lane Watch เหมือนรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ Honda Lane Watch ไม่มีนะผมคือไอ้กล้องด้านซ้ายนะฮะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะมันจะมีกล้องด้านซ้ายนะครับผมในรุ่นขับเคลื่อน2ล้อไม่มี Honda Lane Watch อันนี้แอบเสียดายมากๆ Blind Spot ก็ไม่มีนะ Blind Spot ไม่มีกล้องด้านข้างไม่มีนะครับผมมีแค่พับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยวติดตั้งมาในตัวนะครับผมมือจับประตูเป็นสีเดียวตัวรถเหมือนกันมีระบบ Keyless นะฮะ Keyless ก็คือแตะ ล็อกรถอันนี้ล็อกเลยล็อกทั้ง4บานครับผมเวลาจะเปิดเอามือสวม เป็นการเปิดประตูนะครับผมก็เพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานการตกแต่งด้านข้างก็จะมีในส่วนของกราบข้างประตูนะฮะเป็นกราบสีดำด้านนะผมเอาไว้ทำความสะอาดง่ายๆนะครับผมแล้วก็เดินขอบด้วยโครเมียมให้มันดูสวยดู luxury นะฮะก็ดูสวยดีเนาะด้านบนหลังคาก็จะมีเสาอากาศทรงครีบฉลามนะฮะสวยมากสปอร์ตมากนะผมทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายของ Honda CR-V ก็จะเป็นด้านท้ายสมัยใหม่นะผมก็จะเป็นไฟท้ายแบบ L shape เป็นตัวทรง L เนี่ยนะผมเป็น L shape มีเป็น LED light guiding นะฮะเพื่อบ่งบอกว่ากลางคืนเนี่ยขอบไฟกูอยู่ตรงนี้นะมึงอย่าชนตูดกันนะประมาณนั้นนะผมเพิ่มความปลอดภัยยามค่ำคืนนั่นเองนะผมก็จะเป็นไฟแบบ L shape สวยงามนะเป็น LED ด้วยนะครับผมแล้วก็มีกล้องมองหลังนะฮะเป็นกล้องมองหลัง1ตัวนะผมแสดงผลที่หน้าจอเครื่องเล่นนะผมแต่ว่าเครื่องเล่นก็ไม่ได้จอใหญ่เหมือนตัวขับเคลื่อน4ล้อนะฮะเพราะว่าเครื่องเล่นเป็นของระบบขับเคลื่อน2ล้อเนาะมันไม่สามารถเชื่อมต่อไอตัว Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะผมจะค่อยตามไปดูภายในทีหลังเนาะแต่ฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะยังได้ฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แต่ไม่มีระบบ Kick Sensor นะครับผม Kick Sensor ในรุ่นขับเคลื่อน2ล้อไม่มีนะแต่ได้ฝาท้ายไฟฟ้าโอเค อันนี้เข้าใจนะครับผมคือตัดออปชันในส่วนของเซ็นเซอร์คลิกออกไปนะครับผมอ่ะนี่คือฝาท้ายเนาะเปิดฝาท้ายขึ้นมาก็จะเจอพื้นที่วางของ ในส่วนของพื้นที่วางของเนี่ยคือถ้าต้องการวางเป็นพื้นเรียบไปเลยต้องเอาไม้กระดานเนี่ยขึ้นมาชั้นที่2นะครับผมมันก็จะลอยๆแบบนี้ ตรงนี้วางน้ำหนักเยอะๆไม่ได้นะครับผมวางน้ำหนักเยอะๆแล้วหักนะ อันนี้ก็บอกกล่าวกันนะผมท่านใดที่สนใจนะผมก็ลองพิจารณากันดูแล้วกัน คือถ้าต้องการแบบวางของ3แถว นะสมมุติว่าผมต้องการวางของ3แถวเราต้องการให้มันเป็นพื้นเดียวกันเนี่ยผมก็ต้องยกไม้กระดานในนี้ขึ้นมาเสียบด้านบนนะผมเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นเรียบไป แต่ตรงนี้ไอโซนตรงนี้เนี่ยไอโซนเนี้ยมันวางของหนักๆไม่ได้เพราะว่าเวลาเราวางของหนักเห็นไหมมันแอ่นนี่แค่กดเบาๆเองนะมันแอ่นลงมานะผมตรงนี้ก็ต้องลองตัดสินใจกันดูนะผมแต่ถ้าไม่ต้องการใช้มันสูงต่างกันไม่เป็นไรต้องการให้มันแข็งแรง เอาไอ้นี่ไว้ข้างล่างนะผมแต่ว่าต้องเอาถาดนี่ออกก่อนนะมันก็จะเป็นระดับสูงขึ้นมานะครับผมแล้วก็ตามนี้เลยนะผมการใช้งานของเขาการพับเบาะก็ง่ายๆแค่ดึงเชือกแล้วก็พับเบาะลงไปง่ายๆแค่นั้นเองนะครับผมวิธีปิดก็กดปุ่ม แบบนี้ มันก็จะปิดแบบ soft ๆเท่ๆหน่อยนะครับผมหรูหรามากๆในส่วนของสีสันนะสีสันเรียบร้อยมากๆนะครับผมไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยเฉี่ยวรอยขนแมวยังมองไม่เห็นเลยนะสภาพโคตรสวยแล้วเป็นสีเงิน silver ดูแลง่ายมากสีนี้ดูแลง่ายมากนะครับผมเป็นสีที่อาจจะไม่ได้สวยมากอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่คุณมองแล้วคุณก็ไม่มีเบื่อมันนะครับผมเป็นสีที่แบบมีเสน่ห์ในตัวดูแลก็ง่ายนะครับผมในสำหรับสีบรอนซ์นะสีบรอนซ์ที่ท่านผู้ชมรู้จักหรือว่าสีเงิน silver นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาตามชมห้องเครื่องและโครงสร้างกันต่อครับผมตามเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมนี่เครื่องยนต์ของรถยนต์ Honda CR-V Generation ที่5เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 เครื่องยนต์คือ 2.4 เบนซินกับ 1.6 ดีเซลเทอร์โบนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 1.6 ดีเซลเทอร์โบ i-DTEC นะครับผม i-DTEC ก็ DTEC นั่นแหละดีเซลนะครับผมดีเซลก็ DTEC นะครับผมเป็นเทคโนโลยี Earth Dream นะฮะก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับผมก็รักษาสิ่งแวดล้อมปล่อยมลพิษน้อยนะครับผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะในเครื่องยนต์ 1.6 ดีเซลเทอร์โบของ Honda CR-V นี่ให้พละกำลังอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับผมแรงบิด 350 นิวตันเมตรนะผมมาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดแบบไฟฟ้านะฮะไม่ใช่แบบเป็นคันโยกไม่ได้เป็นแบบเป็นคันเกียร์ขึ้นมาแล้วนะเป็นแบบปุ่มกดเว้ยปุ่มกดกดลงไปนะครับผมนะเป็นเกียร์แบบใหม่นะฮะใช้ในเครื่องยนต์ดีเซลเท่านั้นนะแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินยังใช้เกียร์ CVT อยู่นะครับผมอันนี้ก็ต้องลองคิดดูแล้วกันว่าคุณต้องการแบบไหนนะผมคือไอ้เครื่องเบนซินเนี่ยจุดเด่นมันก็คือมันความแรงความเร็วอัตราการเร่งนะครับผมแต่ถ้าคุณต้องการความประหยัดความนุ่มนวลในการขับขี่ก็ต้องมาเล่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมอันนี้ก็คือความแตกต่างกันเนาะสำหรับ2เครื่องยนต์ที่ CR-V เขามอบให้ผู้บริโภคนะครับผม ในส่วนโครงสร้างของรถยนต์ CR-V คันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยมากๆไม่รู้จะอธิบายยังไงมันสวยมากจริงๆนะฮะ คือมันไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลยอ่ะไอ้ส่วนของโครงสร้างอ่ะฝากระโปรงแก้มข้างซุ้มโช้คนะฮะคานด้านหน้าคือมันเดิมทุกส่วนจริงๆนะสำหรับรถยนต์คันนี้ mark ปากกาเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมอ่ะ ดูดิเนี่ยมันเห็นชัดมากๆคือมันเดิมทุกส่วนจริงๆนะครับผมไม่เคยแม้แต่เฉี่ยวไม่เคยแม้แต่แบบชนกระถางต้นไม้หน้าบ้านอะไรเงี้ยไม่เคยเลยนะ คือมันเป็นสีเดิมโรงงานแล้วก็สวยเลยสวยเลยจริงๆนะผมอันนี้คือผมไม่ได้โม้นะมันเดิมจริงๆเนี่ยดูดิปากกา marker ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปลั๊กไฟไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวน็อตที่ยึดในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆนะผมกรเนี่ยไอ้กรล็อกตรงเนี้ยมันยังเดิมเลยอ่ะมันเดิมมากนะฮะเนี่ยดูดิเห็นป่ะเนี่ย ปากกา marker ยังอยู่เลยเห็นป่ะ เดิมจริงๆนะผมอันนี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงแล้วก็ตามที่คุณเห็นละกันนะฮะผมอันนี้คุณก็ต้องลองตัดสินใจกันดูนะแต่ว่า confirm เลยนะสวยมากนะครับผมด้านข้างทางด้านข้างนะที่ด้านหน้ามันเดิมแล้วนะมาดูด้านข้างกันต่อนะครับผม ด้านข้างนี่ก็เหมือนกันนะเหมือนกันนะครับผมดูซอกประตูแล้วก็ดูขอบกระดูกงูนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะดึงขอบกระดูกงูไว้รอนะฮะเดี๋ยวให้ช่างภาพตากล้องมาถ่ายนะครับผมนะ ซอกประตูเอาซอกประตูก่อนซอกประตูบานพับหัวน็อตคุณเห็นไหมว่าหัวน็อตมันไม่มีรอยถลอกไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับผมไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยซอกประตูเดิมบานพับแนบสนิทกับตัวถังนะฮะนะแล้วก็ตัวกระดูกงูด้านข้างเนี่ย สวยมากไม่เคยทำสี นะผมไม่มีละอองผงขัดนะผมสภาพแม่งดีอ่ะไม่รู้จะแบบ อวยยังไงนะก็ตามที่คุณเห็นแล้วกันนะครับผมเดิมจริงๆเนี่ยดูตามซอกเห็นว่าหัวน็อตก็ไม่เคยถลอกนะครับผมเนี่ยไม่เคยแกะไม่เคยถอดอะไรเลย สภาพสวยจริงๆนะฮะคันนี้บอกเลยว่าโคตรนางฟ้าเลยนะผมสำหรับโครงสร้างนะสวยมาก สวยมากนะครับผมเดี๋ยวดึงบานท้ายให้ดูนะฮะตากล้องมาถ่ายนะครับผม ดูนะฮะ นี่นะ แผ่นเหล็กเห็นไหม3 layer เห็นชัดชัดมากแล้วก็อย่าเอานิ้วไปลูดนะคมชิบหายนะครับผมคมมากนะอย่าเอานิ้วไปลูด เนี่ยนะครับสวยเลย นะสวยมากโครงสร้างเดิม ไม่เคยถอดไม่เคยแกะ ไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นส่วนเดียวนะครับผมสภาพโคตรดีเลยนะครับผมทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะครับผมนี่ไฟท้ายมันติดเห็นไหมมันเป็นรูปตัว L นะเป็น L shape สวยเป็น LED ด้วย นะเพิ่มความปลอดภัยตอนกลางคืนด้วยนะครับผมมันเป็น Light Guiding เป็นไกด์ขอบตัวถังนะครับผมอ่ะ ทีนี้ด้านท้าย วิธีการดูด้านท้ายก็ต้องเอาไม้กระดานนี้ออกก่อนนะ เอาไม้กระดานนี้ออกก่อนเกะกะเหลือเกิน นะครับผม คือเขาจะออกแบบแบบนี้มาทำไมก็ไม่รู้อ่ะนี่เอาออกเอาถาดรองสัมภาระออกเอาออกเอาขึ้นก่อนอ่ะขึ้นไป ดูด้านล่าง นะครับนี่ด้านล่างอุปกรณ์แม่งเยอะมากเลยนะเนี่ยแค่ด้านล่างอย่างเดียวนะจะหยิบยางอะไหล่ทีก็ลำบากลำบากนะ นี่ครับด้านล่างของ Honda CR-V นะครับผมเป็นหลุมอะไหล่เห็นไหมเขาบุอะไรมาเนี่ยเห็นไหมบุตัว ซับเสียงทั้งคันนะ ไม่ได้แค่ตรงนี้อย่างเดียว จากโรงงานผลิตด้วย ไอเนี่ยมันเป็นตัวซับเสียงมันเป็นวัสดุรีไซเคิลเหมือนใยผ้ามาอัดเหมือนไม้อัดอะเอามาอัดขึ้นรูปแล้วก็วางแปะเอาไว้นะครับผมตรงนี้ช่วยในการเก็บเสียงของด้านล่างเวลาเราขับนะครับผมยางเสียงยางเสียงถนนเสียงช่วงล่างอะไรพวกนี้นะคือเขาจะซับเสียงได้ดีมากๆแต่มันก็จะมองตัวถังไม่ออกวิธีสังเกตง่ายๆคือถ้ามันชนมานะไอเนี่ยมันก็จะไม่ใช่อย่างนี้มันจะไม่มีบางอู่เขาไม่ได้ใส่มาให้บางอู่อาจจะไปเบิกใหม่มาใส่นะผมก็ดูตรงนี้ ดึงมันนะครับผมกระดูกงูด้านท้าย ดูนะผมว่าเม็ดอาร์คเนี่ยไอ้สีเม็ดเนี้ยตรงไหมนะผมแล้วก็ไล่ดูไปเรื่อย เหมือนขอบประตูแหละเหมือนขอบประตูเลยแล้วก็จะไม่มีสีนะมันจะไม่มีสีตัวถัง มาอยู่ในส่วนผสมของตรงนี้เด็ดขาดนะครับผม มันจะเป็นสีรองพื้น จะไม่มีการพ่นสีนะครับผมจะไม่เหมือนขอบประตูเมื่อกี้ขอบประตูเมื่อกี้คือเป็นสีใช่ไหมแต่ด้านท้ายจะไม่มีนะครับผมนะสังเกตง่ายๆตรงนี้เลยนะครับผมเพราะว่าหลุมอะไหล่เขาบุมานะแล้วก็วิธีการหยิบอะไหล่ยางอะไหล่เนี่ยก็คือพับเบาะลงไปแบบนี้นะฮะแล้วจะมีเชือกสีเหลืองเห็นไหมมีเชือกสีเหลืองให้ ดึง ยกดึงแล้วยกแล้วแม่งโคตรหนักเลย เนี่ย ดึงแล้วยกอึ๊บถึงจะหยิบยางอะไหล่สไลด์ออกมาได้ตรงนี้เป็นรอยแน่นอนถ้าคุณจะหยิบยางอะไหล่นะครับผมก็เป็นวิธีการใช้งานของเขาอาจจะลำบากลำบนนิดนึงนะผมแต่ก็เป็นการเก็บงานที่ดีนะผมมองในแง่ดีเข้าไว้นะฮะข้อด้อยไม่ต้องไปมองมันเนาะเดี๋ยวขายไม่ได้ มาเก็บเห็นไหม อุปกรณ์มันเยอะเก็บก่อนวิธีการเก็บก็วางไม้อัดก่อน ไม้อัดนะเนี่ย ไม้อัดวางไว้ก่อนเสร็จแล้ววางไม้กระดาน ไม้กระดานอันนี้เป็นพลาสติกแล้วโคตรหนักเลยนะครับวางลงไป ปึ๊บจะยาวๆหน่อยนะฮะนี่นะครับผมวางลงไปเสร็จแล้วนี่นะครับถาดกันของถาดกันเลอะก็ เอาวางลงไป นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้เหนื่อย <laughs> โอเคสำหรับโครงสร้างก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับผม เรามาดูภายในของ Honda CR-V Generation ที่ 5 เครื่องยนต์ Diesel 1.6 ลิตรเทอร์โบ Diesel นะฮะ คันนี้เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อรุ่น E นะผมเป็นรถรุ่นที่มีเบาะ 3 แถวนะฮะ แต่แน่นอนว่าเบาะแถวที่ 3 ของ Honda CR-V หลายๆท่านคงรู้อยู่แล้วคือมีเอาไว้ประดับตัวรถแล้วก็เอาไว้ขิงเพื่อนบ้านเท่านั้นนะครับผมมันไม่สามารถที่จะนั่งได้จริงนะฮะเป็นที่วางของดีๆนี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแคบมากถึงเบาะแถวที่2นะมันจะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะผมจะเลื่อนให้ดูเนี่ยแล้วเลื่อนได้เยอะด้วยเห็นไหมประมาณคืบหนึ่งนะความแตกต่างเนี่ยประมาณคืบหนึ่งแต่พื้นที่ด้านหลังก็ยังนั่งไม่สบายอยู่ดีนะครับผมคือพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมันมีน้อยมากๆเห็นป่ะขนาดเลื่อนมาเยอะแล้วพื้นที่เอาไว้วางเท้าอ่ะยังมีนิดเดียวเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพับเบาะขึ้นไปเห็นป่ะ มีแค่นี้แค่คืบเดียวที่วางเท้าของเราแล้วคิดว่าเวลานั่งจริงอ่ะหัวเข่าเราจะไม่ติดเหรอติดอยู่แล้วนะฮะนั่งกอดเข่านั่งเศร้าๆอ่ะเข้าใจว่าเหมือนเรานั่งกอดเข่าเราเศร้าเราโดนแม่ด่าอะไรอย่างเงี้ยนะท่าทางนั่งก็จะเป็นลักษณะนั้นนะผมคือมีเอาไว้ขิงเพื่อนบ้านกับมีเอาไว้วางของนะเบาะแถวที่3นะผมแต่เขาก็มีช่องแอร์ให้นะเห็นไหมมีช่องแอร์ตอนหลังให้มีช่องแอร์สำหรับคนนั่งแถวที่2เอาไว้เป่าหัวเป่ากระบาลนะครับผมแล้วก็มีถุงลมนิรภัยด้านข้างให้ด้วยเนี่ยเป็นม่านถุงลมนะผมทั้งเบาะแถวที่3ทั้งเบาะแถวที่2เฮ้ยความปลอดภัยเขาก็ให้มาเต็มนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกมันนั่งไม่ได้เอาไว้ให้เด็กๆขึ้นไปกระโดดนอนกระโดดเล่นอย่างเงี้ยได้นะครับผมเด็กๆนะเด็กนะตัวเล็กๆนะครับผมประมาณนี้นะผมคงไม่ขึ้นไปนั่งให้ดูเพราะว่ามันนั่งไม่ได้จริงๆนะครับมันอึดอัดมากอย่าทรมานตัวเองเลยเนาะอ่ะทีนี้เรามาดูเบาะแถวที่2เบาะแถวที่2นี่ข้อดีก็คือเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ แบบนี้ถ้าคุณไม่ใช้เบาะแถวที่3คุณเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ตามใจเลยเลื่อนเดินถอยหลังให้สุดเลยแล้วก็ปรับพนักพิงให้สุดเลยมันก็จะได้เป็นลักษณะนี้เห็นไหมความแตกต่างมันเยอะนะความแตกต่างมันเยอะมากเดี๋ยวพับให้ดูเดี๋ยวพับให้ดูปึ๊บ นี่นะนี่คือพับสุดนี่คือพับสุดนะ แต่อันนี้คือพับไม่สุดเดี๋ยวดูความต่างมันนะ แต่นั่งอย่างนี้คงไม่มีใครนั่งหรอกอ่ะเอาระดับนี้แล้วกันปึ๊บนี่ เห็นไหม มันต่างกันเยอะมากนะต่างกันเยอะมากคือถ้านั่งระดับนี้อาจจะไม่สบาย แต่ถ้าคุณปรับเอนสุดอะนั่งสบายแน่นอนนะครับผมคือใช้งานได้ดีนะสำหรับเบาะที่2เนี่ยไม่มีปัญหาเลยแล้วก็พื้นที่มันเยอะมากๆนะฮะดูดิคือถ้าเราเลื่อนถอยหลังสุดอะพื้นที่โคตรกว้างเลยเนี่ยมันนั่งแบบ สบายอะมันเป็นรถ SUV 5 ที่นั่งนะจริงๆนะมันไม่เหมาะกับ7ที่นั่งเลยนะครับผมถึงจะเลื่อนเดินหน้าสุดเลื่อนเดินหน้าสุดก็ได้อะ เนี่ยเลื่อนเดินหน้าสุดแล้วมีคนนั่งข้างหลังนะหัวเข่าเราก็จะดันเบาะนิดนึงไม่ได้เยอะนะผมก็พอนั่งได้นะก็ประมาณนี้นะผมมีช่องแอร์ด้านบนเอาไว้เป่ากระบาลอย่างที่บอกช่องแอร์ด้านล่างก็มีเหมือนกันเอาไว้เป่าขาเป่าลำตัวของเรานะครับผมนี่มีให้แล้วก็มีปลั๊กไฟ2ช่องไม่ต้องแย่งกันแล้วนะครับผมสำหรับคนนั่งด้านท้ายนะมีที่ชาร์จแบตให้ฝั่งละ1ช่องคุณไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องทะเลาะกันนะครับผมนี่ชาร์จใครชาร์จมันไปเลยนะครับผมแล้วก็ด้านหน้ามีซองใส่เอกสารใส่โทรศัพท์เวลาเราชาร์จเนี่ยไม่รู้จะไว้ไหนใช่ไหม เหน็บไว้ตรงนี้เพิ่มความปลอดภัยกับอุปกรณ์มือถือของเรานะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากด้านท้ายมีแค่นี้เดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อครับ เรามาดูแถวด้านหน้ากันนะฮะด้านหน้านี่เบาะคนขับนะครับผมเบาะคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางมีที่ด้านหลังให้4ทิศทางนะครับผมปรับได้ละเอียดสุดๆไปเลยนะฮะปรับความลาดเอียงของเบาะได้เห็นไหมปรับได้สูงด้วยนะเห็นไหม slope ลงเลยเห็นไหม ปรับลาดเอียงได้ปรับสูงต่ำได้นะครับผมเดินหน้าถอยหลังปรับพนักพิงนะปรับได้และมีที่ดันหลังให้4ทิศทางดันออกดันเข้า ขึ้นบนลงล่างได้ 4 เลยนะผมปุ่มเขาเยอะนะฮะปรับได้ละเอียดแต่ไม่มี memory นะจะจดจำตำแหน่งไม่ได้นะครับผมถ้าคุณใช้รถคันเดียว 2 ท่าน ก็ต้องมาคอยนั่งปรับนู่นนี่ใหม่นะครับผมอันนี้อาจจะเสียเวลานิดนึงนะส่วนคนนั่งข้างไอ้เบาะที่ตากล้องนั่งอ่ะปรับมือปรับได้ 4 ด้วย ปรับแค่พนักพิงกับเดินหน้าถอยหลังเท่านั้นน่ะโคตรกักเลยนะฮะ option ถือว่าให้ความละเอียดให้ความสะดวกสบายกับคนขับ แต่คนนั่งด้านข้างไม่กูไม่ให้อะไรประมาณนั้นนะผมปรับได้ 4 ทิศทางปรับมือด้วยนะครับอันนี้ก็ตัดสินใจกันดูนะฮะสำหรับรุ่นนี้ขับ 2 นะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยปรับมือนะครับนี่จะมีก้านตรงนี้เป็นปรับมือนะครับผมปรับได้ 4 ทิศทางขึ้นลงนะฮะดึงเข้าหาตัวดันออกจากตัวนะครับผมแล้วก็ใช้ก้านล็อกตรงนี้ล็อกเอานะครับเป็นแบบปรับ manual เลย manual เลยนะครับผมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปนั่งบนรถนะครับผมแล้วก็จะมาไล่ option ให้ดูนะฮะเรามาดูที่ฝั่งคนขับนี่ฝั่งคนขับนะผม เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้เกียร์ไฟฟ้า 9 สปีดเป็นเกียร์อัตโนมัติเขาจะให้ paddle shift มาเห็นไหมมี paddle shift บวกกับลบ นะครับ มี paddle shift ให้เอาไว้change เกียร์เล่นเกียร์เพราะว่ามี sport mode ให้ใช้งานนะครับผมในส่วนของพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นพวงมาลัยที่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงฝั่งซ้าย นะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเมนูอยู่ทางซ้ายนะครับผมนะด้านขวาเป็น Cruise Control นะครับผมล็อกความเร็วนะฮะแต่ไม่มีตั้ง limit นะ ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะผมเวลาเราขับขี่ทางตรงๆยาวๆเราไม่อยากเหยียบคันเร่งเราเมื่อยเท้า เราสามารถใช้ไอ้ตัวนี้ช่วยในการขับขี่ได้นะครับผมนะเป็น Cruise Control เนาะหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบสมัยใหม่นะครับผมเป็นหน้าจอและตรงกลางเห็นว่าหน้าจอใหญ่เป็นหน้าจอ MID นะ แสดงข้อมูลเกี่ยวกับความเร็วระยะทางอุณหภูมิภายนอกเวลานะฮะแล้วก็วัดรอบนะครับผมวัดรอบจะเป็นขีดด้านบนนะฮะส่วนความเร็วจะเป็นเลขดิจิตอลเนาะแล้วก็ตำแหน่งเกียร์นะผมตรงกลางเนี่ยที่เป็นรูปรถเปิดประตูอยู่จะเป็นการแสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนะผมว่าเราปิดฝากระโปรงไม่แน่นเปิดประตูอยู่ ระบบแจ้งเตือนต่างๆนู่นนี่นั่นนะผมซึ่งสามารถดูเมนูอื่นได้นะฮะนี่อย่างนี้อัตราการสิ้นเปลืองนะครับผมกิโลเมตรต่อลิตรนี่เจ้าของเดิมนี่ดูเจ้าของเดิมเขาใช้ไปเนี่ยเห็นป่ะทริป A เนี่ย 19.6 กิโลเมตรต่อลิตรแม่งโคตรประหยัดเลย นะอย่างที่บอกไปคือถ้าคุณเป็นสายประหยัด นะครับสาย Family Man นะผมเป็นผู้ชายที่มีครอบครัวอะไรอย่างนี้นะต้องการรถที่มันดูใหญ่ๆดูภูมิฐานหน่อยดูเท่ๆหน่อยนะฮะ Honda CR-V นี่ก็ตอบโจทย์นะประหยัดน้ำมันนะผมถ้าทำดีๆนะมี 20 กิโลบวกผมบอกเลยนะผมอันนี้สูงสุดคือ 19.6 กิโลเมตรต่อลิตรระยะทางที่ยังใช้งานได้อยู่ก็คือ 162 กิโลนะผมจนกว่าน้ำมันจะหมดถังนะนี่จะมีระดับน้ำมันบอกอยู่ฝั่งนี้นะผมแล้วก็ข้อมูลตรงนี้ก็บอกว่าระดับน้ำมันเนี่ยเท่านี้เนี่ยสามารถวิ่งได้อีก 162 กิโลนะครับผมมันก็จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกันเนาะ หน้าปัดเรือนไมล์บอกเลยนะโคตรดีโคตรเฟี้ยวนะครับผมโคตรเฟี้ยวเลยนะแล้วก็ รุ่นขับ 2 ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะไม่มีออโต้ให้เห็นไหม ระบบออโต้จะไม่มีนะผมเนี่ยมันจะมีแค่ 3 อันก็คือ off ไฟหรี่ไฟใหญ่แค่นี้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นไฟตัดหมอกเนาะส่วนก้านปัดน้ำฝนก็ไม่มีระบบออโต้เหมือนกันนะเป็นแบบ manual นะผมแต่ว่าใช้หน่วงเวลาเอาได้นะฮะเห็นไหมมันจะมีก้านหน่วงเวลาอยู่ ก็สามารถปรับได้ตามที่เราใช้งานนะครับผมทีนี้เรามาดูเครื่องเล่นกันบ้าง เครื่องเล่นอย่างที่ผมบอกไปนะเป็นเครื่องเล่นที่ไม่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ จะเป็นหน้าจอขนาดเล็กนะ คล้ายๆกับตัว Honda Civic FC รุ่นเริ่มต้นนะประมาณนั้น หน้าจอมันจะมีขนาดเล็กสัมผัสไม่ได้ เป็นหน้าจอแสดงผลเฉยๆไม่สามารถสัมผัสได้ แต่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อฟังเพลงได้นะ เชื่อมต่อบลูทูธเพื่อรับสายโทรศัพท์ได้ เล่นแผ่นได้ แผ่นได้ไหม แผ่นไม่ได้นะครับผม คือเป็นเครื่องเล่นที่ไม่สามารถใส่แผ่นได้ แต่ว่าให้การเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลง USB เอาไว้ฟังเพลง หรือว่า AUX เอาไว้ฟังเพลงได้นะครับผม แต่ใส่แผ่นไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเครื่องเล่นที่หลาย ๆ ท่านไม่ค่อยโอเคอ่ะ เพราะว่ามันไม่ friendly กับคนใช้งานนะเนาะ มันก็อาจจะใช้งานยากนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ยืดหยุ่นมากนะครับ อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูว่าจะเปลี่ยนไหมหรือว่าจะใช้ของเดิมนะครับผมถัดลงมาด้านล่างนะผมเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ single zone นะฮะ ก็จะไม่เหมือนกับตัวขับเคลื่อน4ล้ออีกแหละ เพราะว่าในตัวขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยเครื่องปรับอากาศของเขาเวลาเราปรับมันจะไปแสดงผลที่หน้าจอใหญ่ มันจะไม่อยู่หน้าจอแยกแบบนี้นะฮะในรุ่นขับเคลื่อน2ล้อเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอแยกกันนะผมด้านล่างก็จะเป็นจอแสดงผลเล็กๆ เอาไว้แสดงข้อมูลเกี่ยวกับระบบปรับอากาศนะก็จะเป็นแบบดิจิตอล auto single zone นะครับผมก็สามารถกดที่ auto อัตโนมัติได้มันอยู่ตรงไหนสักแห่งนึงนะเขากด on นี่ auto อยู่นี่นะผมกดอัตโนมัติได้นะผมปรับอุณหภูมิได้แต่ว่าไม่สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับผมลงมาอีกก็จะเป็นในส่วนของเกียร์นะครับผมเกียร์อย่างที่บอกไปเป็นเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดแบบไฟฟ้านะครับผมก็จะเป็นแบบปุ่มกดเห็นไหมเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D และเกียร์สปอร์ตนะครับผมจะเป็นแบบปุ่มกดทั้งหมดจะไม่มีคันโยกจะไม่มีคันเกียร์นะครับผมจะไม่เหมือนตัวเบนซินนะเบนซินจะใช้เกียร์ CVT นะครับผมแต่ว่าเจ้านี่ใช้อัตโนมัติ 9 สปีดแต่เป็นแบบกดนะครับผมนะก็ต้องฝึกการใช้งานนิดนึงฝึกความคุ้นชินไม่ได้ฝึกการใช้งานหรอกฝึกความคุ้นชินนิดนึงครับผมเพราะว่าบางทีเราไม่ชินเราอาจจะยังไม่คล่องนะครับผมมันก็อาจจะสับสนนิดนึงนะฮะก็คือเหยียบเบรกกดปุ่มแค่นั้นไม่มีอะไรด้านข้างการเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมเบรกโฮนะฮะเบรกโฮเวลาใช้งานก็ต้องใส่สาย belt ถ้าไม่ใส่สาย belt ใช้งานไม่ได้นะครับผมด้านข้างซ้ายนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Eco Mode นะฮะก็โหมดประหยัดพลังงานนะครับผมไอ้สีเขียวอย่างนี้นะฮะแล้วก็ Idle Start Stop นะครับผมถ้าไม่ต้องการใช้งานก็กดปิดได้นะผมก็ประมาณนี้และมีหลาย ๆ ท่านถามมาว่าเกียร์ CR-V ที่เป็นแบบปุ่มกดเนี่ยมันเข้าเกียร์ว่างได้ไหมเวลาไปจอดบังชาวบ้านเขาบอกเลยนะเข้าได้นะผมวิธีการใช้งานก็คือ คุณก็ดับเครื่องที่เกียร์ P เนี่ยแหละนะดับเครื่องที่เกียร์ P นะครับผมเสร็จแล้วมาเปิดฝาตรงนี้นี่เดี๋ยวขอลงก่อนมันจะแคบนิดนึง นะครับ เห็นไหมมันจะมีด้านข้างนี่เปิดฝาออกมา แล้วก็จะมีก้านตรงนี้นะครับผมนะเวลาเราดับเครื่องเสร็จแล้วเราต้องการที่จะเลื่อนรถโดยใช้การเข็น หรือว่าไปจอดบังเขาต้องปลดเกียร์ว่างในลานจอดรถดึงไอ้ก้านนี้ลงมาข้างล่างนะครับผมดึงมันลงมาข้างล่าง เพื่อเป็นการใส่ตำแหน่งเกียร์ว่าง นี่คือวิธีการใช้งานนะครับผมนะก็ไม่ยากไม่ยากคุณผู้หญิงทำได้คุณผู้ชายก็ทำได้สบายอยู่แล้วนะครับผมใช้งานไม่ยากเลยนะฮะดับเครื่องแบบปกติเข้าเกียร์ P ดับเครื่องปุ๊บเสร็จแล้วมาเปิดฝาตรงนี้ดึงมันลงมานะครับผมก็จะเป็นการใส่เกียร์ว่างนะผมแต่อย่าลืมดึงเบรกมือลงนะฮะเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมอย่าลืมดึงลงนะครับผมนะก็นี่คือการใช้งานเวลาเข้าเกียร์ว่างจอดขวางชาวบ้านเขาเนาะลงมานะผมก็จะเป็นปลั๊ก outlet นะฮะปลั๊ก outlet 1ตำแหน่งเนาะแล้วก็เป็นที่วางของแล้วก็เป็นที่วางขวดน้ำวางแก้วน้ำนะผมถัดมานะครับก็จะเป็นกล่องใส่ของและไอ้กล่องใส่ของเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งรู้ป่ะคืออะไรมันจะมีถาดที่สามารถเลื่อนเปิดได้เป็นที่วางของเป็นหลุมวางของแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อ USB AUX outlet อีก1ตำแหน่งอยู่ด้านในตรงนี้นะฮะUSB กับ AUX เอาไว้เชื่อมต่อเครื่องเล่นนะครับผม outlet ก็เอาไว้เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อชาร์จไฟนู่นนี่นั่นนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่ามันสามารถที่จะปิดปึ๊บบังเพื่อบดบังของที่อยู่ด้านล่างได้นะตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับผมแล้วก็ที่พักแขนเนี่ยเห็นไหมเป็นหนังบุนุ่มมาสามารถที่จะเลื่อนเดินหน้าเพื่อที่ว่าแขนแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะก็เลื่อนเดินหน้าเพื่อที่จะวางแขนให้มันถนัดขึ้นนั่นเองนะผมแล้วก็มันสามารถที่จะเปิดขึ้นมาใส่ของได้ นะผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็เลื่อนปิดอย่างนี้ได้เห็นไหมนะมันเป็นกลไกลักษณะนี้นะครับผมก็เลื่อนไปเลื่อนมาได้แบบนี้ก็ถือว่าดีนะยืดหยุ่นในการใช้งานดีนะครับผมก็โอเคนะด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นตา มีไฟส่องสว่างที่เป็น LED สีขาวนะครับผมนะแล้วก็ที่บังแดดนะ Honda CR-V ไม่เคยให้ไฟส่องสว่างมาเลยแม้แต่รุ่นเดียวนะฮะไอรุ่นใหม่เนี่ย G5 Minor Change ก็ไม่ได้ให้มานะผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่ ไม่มีไฟ ไม่เคยให้มานะครับผมไม่เคยให้มาเลยจริงๆนะนี่ด้านนี้ก็ไม่มีเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันแปลกมากเลยนะมันแปลกมากเลยนะผมตรงนี้ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมแล้วก็กระจกมองหลังก็จะเป็นตัดแสงแบบก้านนะฮะเป็นแบบตัดแสงแบบก้านนะครับแบบนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผมแต่ผมขอชมนิดนึงนะคือในเรื่องของวัสดุการตกแต่งเป็นนวมบุนุ่มมาหมดเลย จริงๆคอนโซลด้านหน้าเนี่ยทั้งแผงเลยเนี่ย เป็นนวมหมดเลยนะเป็นนวมบุนุ่มมาถัดลงมาที่ตรงนี้นะครับผมก็เป็นนวมบุนุ่มเหมือนกันนะแล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำเป็น no black แล้วก็ด้านล่างถ้าเป็นรุ่นขับ4จะเป็นลายไม้รุ่นขับ2จะเป็นสีเงินสแตนเลสกัดลายนะครับผม ด้านหน้าขอบประตูนะครับผมแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ ก็จะเป็นสแตนเลสกัดลายเหมือนกันนะครับผมถ้าเป็น 2.4 หรือว่า 1.6 ขับเคลื่อน4ล้อมันจะเป็นลายไม้นะครับผมอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจการตกแต่งที่แตกต่างกันระหว่างรุ่นขับ 2 กับรุ่นขับ 4 นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Honda CR-V ทั้งภายในภายนอกโครงสร้างนะครับผมเดี๋ยวออกไปสรุปด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Honda CR-V คันนี้นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเกียร์ 9 สปีดนะครับผมเน้นขับเรื่อยๆ ประหยัดน้ำมันนะครับผมก็ท่านใดที่อยากได้ความเร็วแรงจี๊ดจ๊าดต้องไปเล่นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมซึ่งทางเรา 54นิวัฒน์ก็มีให้คุณเลือกเหมือนกันนะก็จะมีอยู่หลายคันเลยสำหรับ Honda CR-V Gen 5 นะผมเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร มีทั้งขับ 2 มีทั้งขับ 4 อันนี้ก็เลือกการตามใช้งานของคุณเลยนะผมแต่ถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลผมมีให้คุณเลือก 1 คันคือคันนี้เครื่องยนต์ 1.6 ลิตร 1.6 ลิตร ดีเซลเทอร์โบนะครับผมแรงม้า 160 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร เกียร์ 9 สปีดแบบไฟฟ้าใช้งานดีนะใช้งานดีเหมาะกับผู้ชายที่มีครอบครัวนะครับผมนั่ง 5 คนนะฮะนั่ง 7 คนไม่ได้เพราะว่าเบาะแถวที่ 3 มันค่อนข้างแคบเอาไว้วางของเอาไว้ขิงเพื่อนบ้านเท่านั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถ SUV ที่น่าใช้รุ่นหนึ่งเลยนะ ออปชั่นต่างๆก็ให้มาครบ ความปลอดภัยก็ให้มาเต็มนะครับผมในราคาณตอนนี้ 990,000 บาท ไม่ถึง 1 ล้านบาทแล้วนะผมและคันนี้ปี 2017 จดทะเบียน 2018 เลขไมล์ 119,000 กิโลนะครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 0901011019 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังมาจนจบนะครับผมและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.